150
150
พูดใจอยู่
บ่หือโคตร
มันแพงโหที่จริงแล้ว100เดียวก็พอแล้ว
หือโคตร
ส่งว่าปากกาหนึ่ง
โอ้ยเฮ้ยสู้กันยังไป
เนอะ
สหอคนหุ่นจักกี่
จักบ่ไปมันก็รู้จักกับไป
เต็มที่ฮอตมาเซียวเนี่ย
เออมื้อนานนี้
โอ้ เฮ้ยลึกก็ไป
มื้อนานนี้จะรู้จักกับคนจะกับไปเด้อ
มาแล้วไว้
เออได้
ใจนะ
เฮ้ยลึกก็ไป เข้าไปในซอยเฮ้ยลึกก็ได้ส่วนนู้
โอ๊ย
เอา
น้ำก็บ่มีน้ำร้อน
เอาน้ำยังหอน
น้ำก็ร้อนร้อนแต่แดง
ไหน
น้ำฮ้อนเนี่ยแม่น้ำเนาะ
อ๋อ โอ้ย
น้ำเนี่ย
น้ำนี้เนาะกระดาษ
เนี่ยน้ำบริสุทธิ์ <laughs> เออบง เฮ็ดสะไดวะให้มันออกสนีวะ ท่านเนี้ยค่อยก็ว่าเอาอี บ่ให้ก็ว่า
แล้วคนใดคนนั้นไปอยากเนี้ยมันก็น้ำตก
บ่รู้แล้วไอ้คือต้มเหล้านะรู้แล้ว แล้วมันนี่ อันนี้เข้ากับไปเฮ็ดนี่บ่เป็นสันทางในนี่บ่ แล้วก็ให้มันยด เป็นห่างแล้วก็ยดลงนี้
เออ
แล้วมันนี่
แม่จะไปดึงไส้อยู่นะ ไปดึงไส้คนนี้เยอะ
อันนั้นเอา แล้วมันนี้มันบ่แม่นน้ำมา เพื่อเอา นึกออกว่าค่อยเอาฮัตติกอ่ะ บุ้ง แล้วมันเฮ็ดคือต้มเหล้าบ่ได้ มันนี่เป็นขาพลาสติกอ่ะ
มันต้องมีโกย
โกยก็บ่ได้พลาสติกอ่ะมันเดียวอันนั้นนะบ่แม่นระบบยศดีเอาน้ำนี่แต่เฮาอะเอาน้ำเนาะ แต่ขวัญเหรอบ่
ควัน
อีปิดไปเบิดเลยนะ บ่ให้ขวัญออกเลยมันนี่ขวัญน่ะอีมาออกเนี่ย มันนี่ไอ้ยศลงเนี่ยเอา เพราะว่าขวัญมันออกไปบ่ได้บ่ มันมายศลงนี้แต่ยศติ๋งติ๋งติ๋งบ่ได้ยศยาวซะนี้เอา
อันนี้เป็นไส้
ถ้ายศเป็นไส้ซะเนี่ยโอ้ดี ยศเป็นยศเลยนะ
รถจริงๆกันนะ
มันนี่ค่อยลองมาใส่บ่ เอ้า ติดไฟดีวะทางเฮงมันนี่เป็นเบนซินทางลุ่มมันนี่เป็นดีเซลวะ แต่ใส่ได้เฮ แต่ค่อยเอาห้าง20 ลิตรมาเฮ็ดเอา ค่อยเห็นหุ่งเมหน้าไล่อะซื้อของมานะแม่นบ่ ค่อยเอาไป ต้มซะนี้เลย แล้วมันนี่ถ้าเฮ็ดคือแบบไอ้ต้มเหล้าซะนี้บ่ได้วะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกอะบ่มันบ่แม่นคือน้ำอะยดแล้วมันบ่ไหลล่ะพลาสติกอะ
เป็นไรห้าตายเนี่ยมันบ่เป็นนั่นนะ
อันเนี้ย
น้ำก็ลงน้ำใส่น้ำมันยอมไหม ล้นแล้วนะ
ถ้าออกสนีแล้วมึงเอ้ยสบายเลยเนี่ย มีน้ำมันใช้ฟรีเลย
ดึงไปนะ
นี่ครับ <laughs> ลงต้มเหล้า ลงต้มเหล้าป้าบุ้ง <laughs> ถ้ามันออกคือเหล้านี่เราอุ้ยมีน้ำมันใส่สบายสบายเลยนะ
เราไปคิดต้องหนัก
บ่คิดจะไหนก็เห็นแล้ว
ที่เป็นน้ำมัน
แล้ววันนี้ค่อยไปเห็น สมบอนนะเอาน้ำไปส่งเข้าซะแนวมือนั่นนะแม่งเอาหั่งสอนกับซ่องหั่ง ดำสินี่เนาะ
โยเข้าไป
ค่อยก็ว่ามันเป็นหั่งยังวะ
ไฟนะน้ำมัน
เป็นหั่งไอ้เอาไว้นึ่งเสียเฮ็ดวะป่ะ ลงเฮ็ดมันก็ใหญ่อยู่
โยตัวนั้นน่าจะไม่ด่างนะเข้าไปนะ